รุ่งอรุณของวันใหม่ เสียงน้ำตกดังสัสๆไม่ขาดหายแต่สายน้ำที่ไหลไม่เคยไหลย้อนคืนกลับมา เหมือนชีวิตสัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้วก็ค่อยๆแก่ชราไป ไม่มีสัตว์โลกชนิดไหน ย้อนกลับมาเป็นหนุ่มสาวได้เลย ทันใดนั้นเสียงระฆังดังแม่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 งก้องป่าบอกเวลาตีห้าให้ตื่นขึ้นมานั่งสมาธิสามสิบนาทีดังที่เคยปฏิบัติมาในเต็นท์ของตน ครั้นแสงเงินแสงทองเริ่มส่องฟ้าหมู่สกุณาน้อยใหญ่ พากันร้องกรุกรูกรุกรูอยู่ก้องไพร คงร้องบอกกันว่าเพื่อนเพื่อนเอ๋ยข้าดีใจจังเลยข้ายังไม่ตาย นี่แหละสัตว์โลกทั้งหลายต่างก็กลัวตายเหมือนกัน
ธัมมังนามัสสามิ ธัมมังนามัสสามิ สังเสขชานา อาทโว มะปาติกา นิยา ติกังนัง มาวารังปฏิจเต สา
เมื่อได้เวลาให้อาหารใจ คณะธุดงค์ทั้งหลายก็มาทำวัดเช้านั่งสมาธิฟังธรรมบรรยายณลานพิธี ที่อยู่ใกล้ธารน้ำไหล แถมลมพัดโชยมาพาให้ชื่นใจ เสร็จแล้วก็ไปให้อาหารกาย เพราะสัตว์โลกทั้งหลาย จะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยอาหาร ถ้าขาดอาหาร ชีวิตก็อยู่ได้ไม่นานต้องจากโลกไป
และทุกๆท่านที่นั่งอยู่ที่นี้ มีคำถามเกิดขึ้นในใจ ขณะนั่งสมาธิก่อนสวดมนต์ก็ถามตัวเองว่า ทำไมฝนถึงตก กบก็ไม่ร้อง กบไม่ร้องแต่ฝนก็ตก เลยถามต่อไปว่าทำไมถึงตก ใจหนึ่งก็บอกว่าเพราะนักศึกษาครูสมาธิรุ่นวิชายานมาฝึกที่นี่ อืม ถ้าไม่ใช่รุ่นวิชายานไม่ตกว่างั้น อ๋อคำตอบนี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็ยังไม่หายสงสัย ถามต่อไปว่า ทำไมถึงตก ถามในใจ คำตอบที่แท้จริงอ๋อเป็นอย่างนี้เองทำไมไม่ตกหนักๆยังถามต่อไปในใจ ถ้าตกหนักๆคนที่นั่งอยู่ที่นี่ นั่งไม่ได้ว่างั้น เขาจะไปไหนเข้าเต็นท์ ก็ตอบถูกอีกแหละ คำตอบที่แท้จริงก็คือว่าเม็ดฝนแต่ละเม็ดใหญ่หรือเล็ก ใหญ่หรือเล็ก เล็ก ตกบ่อยไหม เออมันตกทีละตกแป๊บหนึ่งก็หายไปแป๊บหนึ่งก็หายไป เม็ดฝนก็เม็ดเล็กๆ เปรียบเสมือนการทำสมาธิที่บริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธ เม็ดฝนหมายถึงพุทโธ ป๊อกหนึ่งป๊อกหนึ่งป๊อกหนึ่งนิดๆแล้วก็หยุด จิตไม่สงบถ้าทำอย่างนี้พุทโธพุทโธสองสามคำแล้วก็หยุด จิตสงบไหม ไม่สงบ เม็ดฝนนี่เขาต้องการอยากจะบอกว่า ทำสมาธิต้องบริกรรมให้เยอะๆเม็ดฝนเม็ดเดียวเนี่ยเต๊กๆหรือสองสามเม็ดสามเม็ดเรื่อยๆเนี่ย เม็ดมันเล็กมันไม่ใช่ใหญ่นะ มันไม่สามารถที่ทำให้เปียกได้ถ้าตกไม่มากแต่ถ้าตกบ่อยๆเม็ดเล็กก็จริงแต่ว่าตกบ่อยๆหลายครั้งแล้วตกอย่างเงี้ยทั้งวันเนี่ยมันเปียกได้ แต่ถ้าตกแล้วหยุดไม่เปียกเปียกสักนิดหน่อย นี่คำตอบที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนักศึกษาทั้งหลาย ที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาอาจารย์ถามตัวเองว่าทำไม ก็ได้คำตอบแล้ว คำตอบนี้ถูกต้องที่สุด เพราะฉะนั้น เป็นการบ่งบอกว่าเรานั่งสมาธิเนี่ย พระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าให้สะสมพลังจิต เมื่อพลังจิตของเราไม่เพียงพอ เปรียบเสมือนเม็ดฝนที่ตกลงมาไม่มากพอมันก็ไม่เปียก ถ้าเม็ดฝนตกลงมามากพอยังไงมันก็ต้องเปียก พลังจิตที่เราสะสมไม่มากพอยังไงก็ไม่สงบ มันหมายถึงอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าพลังจิตเพียงพอ ยังไงมันก็ต้องสงบ จะนั่งจะยืนจะเดินสงบ เพราะฉะนั้น การทำสมาธิพระอาจารย์หลวงพ่อเน้นหนักเน้นหนาว่ามีจุดประสงค์เพื่อ มีจุดประสงค์เพื่อ นี่แหละจำให้ขึ้นใจ เมื่อเรารู้จุดประสงค์เช่นนี้ เราทำสมาธิทุกครั้ง ก็สะสมทุกครั้งฝนที่ตกทุกครั้งก็เปียกทุกครั้งแต่ว่าเปียกไม่มาก แม้เม็ดเล็กๆที่ตกลงมาเนี่ยเป็นละอองฝนแต่ก็ทำให้เปียกได้เหมือนกัน แต่เปียกไม่มาก เพราะฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ยท่านบอกว่าให้ทำบ่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในที่สุดมันก็จะก่อตัวเป็น พลังจิตอันยิ่งใหญ่ สุดท้ายก็จะกลายเป็น จุดพลังอำนาจ จุดพลังอำนาจเนี่ย สมัยที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรกับวัตนสูตรครั้งแรก พระองค์ได้ทรงแสดงเรื่องความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ การที่จะชาปิทุกขาท่านบอกว่าชาปิทุกขาการแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขาการตายเป็นทุกข์การเศร้าโศกการพลาดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ สรุปโดยย่อคือการ ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตัวตนเนี่ยคือขันธ์ห้าเนี่ยเป็นทุกข์ท่านว่าอย่างนี้ทุกข์มันมาจากไหนมาจากตัณหาทั้งสาม คืออะไรกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาท่านว่าอย่างนี้ ถ้าต้องการดับตัณหานั่นก็คือเข้าสู่นิโรธคือการดับ อย่าไปยึดมันในเรื่องตัณหาอย่าไปใส่ใจมันตัณหาสละมันออกไปท่านว่าอย่างนี้ นิสโคปฏินิสโค อุปานิสโค อนาลโยปฏินิสโคคืออย่าไปอะไรอาวรณ์มัน ท่านว่าอย่างนี้นั่นคือคือวิธีการที่จะทำให้ดับ วิธีทางอีกอย่างหนึ่งคือมรรคมีองค์แปดท่านว่าอย่างนี้สัมมาทิฏฐิตั้งความเห็นให้ถูกต้อง ถ้าความเห็นไม่ถูกต้อง คำว่าถูกต้องในที่นี้หมายถึงพิจารณาถึงร่างกาย มันเป็นธาตุทั้งสี่แต่เราไม่ใช่ว่าธาตุทั้งสี่อันนั้นคือไม่ถูกต้อง เมื่อความเห็นไม่ถูกต้องทำยังไงก็ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นจึงมีคำขึ้นว่าสัมมาทิฏฐิ คือสร้างความเห็นให้ถูกต้อง เมื่อเราสร้างความเห็นให้ถูกต้อง รู้ว่าร่างกายประกอบด้วยธาตุทั้งสี่จริง มันเกิดขึ้นมาแล้วมันแก่แก่แล้วเจ็บเจ็บแล้วตายอย่างนี้คือ สร้างความเห็นให้ถูกต้อง เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะไม่ประมาทในชีวิต พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไปลักษณะเนี้ยท่านบอกว่าที่เรารู้อย่างนี้ เกิดขึ้นมาจากเราได้ทำดวงตาในให้เกิดขึ้นคือจักขุงอุทภาธิญาณังอุทภาธิปัญญาอุทภาธิวิชาอุทภาธิอโลโกอุทภาธิ จักขุงอุทภาธิคือทำดวงตาให้เกิดขึ้น จักขุแปลว่าตา อุทภาธิเกิดขึ้นเกิดขึ้นมายังไงตาเนื้อมีอยู่แล้วมันยังไม่เกิดหรือตาเนื้อตาเนื้อเกิดแต่ว่าเรามองเห็นเป็นธรรมดา เมื่อมองเห็นเป็นธรรมดา มันจะไปเห็นลึกซึ้งไม่ได้ เพราะฉะนั้นจักขุงอุทภาธิคือการทำดวงตาในให้เกิดขึ้น ญาณังอุทปาทิญาณคือความรู้เกิดขึ้นอีก ปัญญาคือความรู้แตกฉานเกิดขึ้นอีกวิชาอุทปาทิคือความรู้แจ้ง ไม่มีคำว่า ไม่แจ้งทะลุปรุโปร่งเลยจึงเป็นอาโลโกอุทปาทิคือความสว่างไสว เหมือนกับพระอาทิตย์ที่มองที่สว่างสว่างอยู่เนี่ยมันสว่างไสวมาก มันจะมองจุดไหนก็เห็นเห็นต้นไม้ใบเขียวใบแก่ใบอ่อนใบเล็กก็รู้ทั้งนั้นนี่คือสว่างไสว ในที่นี้หมายถึงว่า ตาทิพย์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ส่องสว่างเข้าไปสู่ภายใน มันสว่างขึ้นมาเนี่ยมองเห็นธาตุสี่โอ้นี่คือธาตุดินตับก็ธาตุดินไตก็ธาตุดิน ลักษณะนี้มันบอกบอกแล้วว่านั่นคือตาในมองทะลุเข้าไปภายในร่างกายเห็นเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ไม่ว่าส่วนไหนก็รู้ว่าธาตุดินเป็นอย่างนี้ธาตุน้ำเป็นอย่างนี้ นั่นคือตาในตาเนื้อไม่สามารถที่จะรู้ได้ มันเป็นเพียงสัญญาคือความจำ เมื่อเป็นเพียงสัญญาคือความจำจะทำให้คนนั้นยังหลงอยู่ จะเกิดความรู้แจ้งไปไม่ได้ นั่นหมายความว่า ตาในยังไม่เกิดขึ้นพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงอย่างนี้ บอกว่าเรารู้อย่างนี้เพราะอาศัยดวงตาในที่เกิดขึ้นตาในมาจากไหนมาจากการทำสมาธิท่านว่าอย่างนี้ สมาธิขั้นไหนขั้นจตุตฌานคือฌานที่สี่ ทำดวงตาให้เกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยถึงจุดพลังอำนาจมันก็เกิดขึ้นมาเห็นความสว่างไสวในร่างกายเนี่ยประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมจริง ดังนั้น พระพระองค์แสดงเกือบจะจบแล้ว ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามอัสสชิห้าองค์เนี่ย องค์หนึ่งชื่อโกณฑัญญะเกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาเหมือนกัน ที่ท่านอุทานบอกว่ายังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็ดับไปเป็นธรรมดา พระเจ้าถึงอุทานเลยโอ้ อัญญาสีวัตโพโกณฑัญโยอัญญาสีวัตโพโกณฑัญโยต้องอุทานขึ้นมาในสองสามครั้งอ่ะโอ้ โกณฑัญญะนี่มีดวงตาเหมือนเราแล้วเนี่ยโกณฑัญญะเห็นแล้วเนี่ย พระเจ้าดีใจอย่างมากได้หลักฐานพยานว่าเราทำดวงตาที่ให้เกิดขึ้นเนี่ยมีคนรู้เห็นเหมือนเรา เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันจะต้องแตกสลายเป็นธรรมดา โกณฑัญญะมีดวงตาเหมือนพระเจ้าพระเจ้าก็มีดวงตา ตาทิพย์โกณฑัญญะก็มีตาทิพย์บอกก็รู้ดิต้นไม้ใช่ไหมใช่จะบอกมาทันทีเพราะว่าตาเขาก็มีเมื่อตามีคุณก็เห็นเห็นลำโพงไม่เห็น